มองในแง่ดีไว้นะครับเพราะว่าเมืองไทยเราก็ กำลังที่จะเจริญรุดหน้าต่อไปข้างหน้าถ้าหากว่าการเมืองเราเข้มแข็งนะฮะ มีความเป็นประชาธิปไตย ที่ดีขึ้นนะฮะก็คงจะทำให้ประเทศชาติเราเจริญก้าวหน้าต่อไป
ผมอยากเห็นว่าการเมืองเนี่ยมันสะอาดมากขึ้นนะฮะแล้วก็นักการเมืองเนี่ยมีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็เลิกวิ่งหาโครงการหาประโยชน์ส่วนตัวให้น้อยลงนะฮะและบ้านเมืองก็คงจะดีขึ้น
สิ่งสำคัญที่สุดคืออย่างแรกคืออยากเห็นบ้านเมืองเราสงบสุข คือถ้าบ้านเมืองเราสงบสุขคือทุกอย่างมันก็คือเศรษฐกิจก็จะดีตาม แล้วก็ความขัดแย้งก็จะลดน้อยลงอะค่ะ
เมืองไทยสงบใครๆก็อยากไป อยากจะไปเที่ยว อยากจะไป ท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะฮะคือ พอเมืองไทยสงบแล้วทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วนักท่องเที่ยวก็เข้าไปเที่ยว เงินทองเราก็ได้นะฮะ
จริงๆแล้วไม่ค่อยได้คาดหวังอะไรแต่หวังเอาไว้ว่ามันจะดีกว่าเก่า ให้ทุกคน ให้มันรักกันมากๆ อย่างน้อยๆรักกันน่ะ แค่นั้นเองอ่ะ คิดว่าเป็นคนไทยเหมือนกันแล้วกันคิดว่าเป็นพี่น้องกันใช่ไหมคะถ้าเกิดคนเราคิดว่า สีไม่เหมือนกันมันก็ฆ่ากันตาย สีไหนสีไหนก็ สีเดียวกัน
มุมมองและความคาดหวังของชาวไทยในสหรัฐที่ออกไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรยังคงมีความเป็นห่วงและอยากจะเห็นประเทศบ้านเกิดก้าวไปในทิศทางที่ดีขึ้นหลังการเลือกตั้ง จำนวนผู้ขอลงทะเบียนเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรของชาวไทยในอเมริกากว่า 15,000 คนจะเป็นส่วนหนึ่งของเสียงคนไทยจากแดนไกลที่จะมีส่วนร่วมทางการเมืองและมีส่วนกำหนดทิศทางของประเทศผ่านการใช้สิทธิ์ตามระบอบประชาธิปไตย ขณะเดียวกันชาวไทยในต่างแดนที่นอกจากจะออกไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าแล้ว ยังขอให้คนไทยในประเทศทุกคนออกไปทำหน้าที่และรักษาสิทธิการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงให้มากที่สุด
อยากจะฝากให้ทุกๆคนออกมาใช้สิทธิ์กันให้มากที่สุด ขอให้ใช้สิทธิ์ครับเพราะเราจะไม่เสียสิทธิ์เพราะเราถือว่าเราเป็นประชาธิปไตย ก็ความคิด ความอ่านเนี่ย แตกต่างกันได้ นะครับแต่ว่าเราก็ควรจะใช้สิทธิ์ ในทำนองเดียวกันที่ว่าเลือกในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับประเทศไทย
ถึงแม้ว่าเราจะเซ็ง เรื่องการเมืองเซ็งเรื่องการเลือกตั้งแต่เราสมควรจะไปใช้สิทธิ์ เพราะในความคิดของผมว่า นักการเมืองมันก็ไม่ต่างกันมาก เพียงแต่ว่าเราพยายามเลือกคนที่ ยังไงเนี่ยเลวน้อยที่สุดเข้ามาก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
การเลือกตั้งครั้งนี้ก็อยากให้ได้รัฐบาลที่ พูดจริงทำจริงแล้วก็พาประเทศพ้นวิกฤตซึ่งตอนนี้เราก็รู้อยู่ว่าประเทศเราเกิดอะไรขึ้น เพราะงั้นถึงครั้งนี้ผมอยู่ณต่างประเทศผมก็จะต้องเลือกตั้งเพื่อใช้สิทธิ์ของผมครับ
แน่นอนสิคะเพราะว่าถ้าเผื่อเราต้องการคนที่เราต้องการให้คน ที่เราต้องการให้เข้าไปใช่ไหมคะไปเป็นตัวแทนเราเนี่ยถ้าเราไม่ใช้เสียงเนี่ยไอ้เสียงเดียวของเราเนี่ยอาจจะทำให้เขาแพ้เขาไม่ได้เข้าไปนั่งใช่ไหมคะแล้วเสียงเดียวของเราอาจจะทำให้เขาชนะ
ที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะเลือก พรรคการเมืองหรือว่าคนที่เราคิดว่า มาช่วยเป็นตัวแทนให้เรา ในการที่ช่วยจัดการบริหารบ้านเมือง แล้วก็ดูแลรัฐบาลนะฮะดูแลการทำงานของรัฐบาลนะฮะ
การเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรในสหรัฐอเมริกา มีชาวไทยให้ความสนใจลงทะเบียนเลือกตั้งในครั้งนี้มากเพิ่มขึ้นเกือบ 100% ซึ่งสะท้อนถึงความสนใจของชาวไทยที่แม้จะอยู่ไกลถึงต่างแดน แต่ก็มีความตื่นตัวทางการเมืองอย่างมาก พินิจการตุลาชม รายงานจากนครลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา